ญาญ่าบินลัดฟ้ากลับบ้านหาครอบครัว แต่ทริปนี้ไร้เงาณเดชน์หายป่วยจากโควิด-19 เรียบร้อย กลับมาลุยงานได้เหมือนเดิมสำหรับนางเอกซุปตาอย่างญาญ่าอุรัสยา ซึ่งเห็นว่าช่วงเวลาที่ป่วยโควิด นอกจากมีครอบครัวอยู่ข้างๆคอยดูแลไม่ห่าง ยังมีหวานใจอย่างพี่แบรี่ หรือณเดชน์คูกิมิยะดูแลให้กำลังใจเสมอ ล่าสุดช่วงหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ สาวญาญ่าตัดสินใจควงคุณแม่ปลา บินลัดฟ้ากลับบ้านเกิดไปหาครอบครัวที่ต่างประเทศ หลังจากที่เผชิญโควิด-19 ทำให้ไม่ได้เจอกันนาน ซึ่งคุณแม่ปลาระบุสั้นๆ ไปเที่ยวก่อนนะคะ อีอี ซึ่งอย่างไรก็ตามก็ขอให้สาวยาญ่าสนุก และ enjoy กับทริปเที่ยวในครั้งนี้ และเชื่อว่าเธอจะมีภาพสวยๆ มาฝากแฟนๆ ให้หายคิดถึงกันอีกเช่นเคยแน่นอนค่ะ